ครับเดี๋ยวเราลงไปก่อนคือมันสามารถดำน้ำได้นะเกมตัวนี้นะครับมันจะแบบ เกี่ยวกับการเอาชีวิตรอดใต้น้ำแบบนี้นะครับนะนี่ครับมีปลานะกราฟิกถามว่าโอเคไหมก็ถือว่าสวยใช้ได้เลยนะครับเกมนี้มันเป็นเกมแบบ
Oxygen.
เล่นออฟไลน์นะ ระวังออกซิเจนด้วยนะครับนี่เราต้องดูตัวนี้นะครับนี่มันมีประมาณ20ใช่ไหมถ้าลงไปแล้วก็รีบนะรีบลงไปเอาของก่อนนะตาม quest นะครับตามภารกิจเลย หยิบครับ รีบขึ้นดิรีบขึ้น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 ก่อน
Oxygen.
นี่เตือนแล้วเตือนแล้ว ทีนี้เราว่ายกลับมาโอ้ว่ายโคตรเร็วเลย <laughs> เข้าไปในตัวยานนะครับ แล้วก็มาตรงนี้ ทำการ craft ของก่อน นะครับแล้ว ตัวนี้นะครับทำการ craft อีก มาตรงนี้นะครับ craft นะครับทีนี้นะครับเราจะได้แทงออกซิเจนแล้วนะครับผมใช้ในการดำน้ำนั่นเอง ติดตัวเราก่อนสำหรับผู้เล่นที่ชื่นชอบการเล่นเกมมือถือแนะนำร้านนี้เลย YADA Game Center ถูกและดีและปลอดภัยเปิด 24 ชั่วโมงมีเกมมากมายไม่ว่าจะเป็น Metal Slug Awakening Honkai Impact Tower of Fantasy Arknights Harry Potter Blue Archive และเกมอื่นอีกมากมายได้ที่ YADA Game Center บอกให้ craft อะไร โอเคตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ นี่ทีนี้ก็ใส่ได้นะครับ อ้าว ต้อง craft กี่อันอ่ะ เดี๋ยว ทำไมมันใส่ไม่ได้ล่ะ มันติดอะไร อ๋อนี่ผมใส่ผิดเอาไปใส่ตรงนี้ ก็ว่าอยู่ <laughs> โอเคทีนี้นะครับ แบบเร็วมากนะมันจะว่ายน้ำแบบเร็วมาก นี่ครับจับปลาเหรอ เฮ้ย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  ใจเย็นลูกพี่ใจเย็น ผมมาดีนะผมมาดี ผมมาดี เอาไอ้ตัวนั้นอยู่ไหนแล้ววะ
Oxygen.
เดี๋ยวขึ้นก่อน โอ้โหนี่ขนาดว่ายน้ำเร็วเลยนะ ลงไปครับ โอเค ได้แล้วหนึ่งได้แล้วหนึ่ง ไปครับขึ้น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 โอเค แต่พออยู่ข้างบนเนี่ยเขาว่ายน้ำโคตรเร็วเลยนะแบบเร็วมากเร็วแบบเร็วจี๋เลยท่านผู้ชมดูดิ เร็วจี๋เลยว่ะ มาเข้ายานเหมือนเดิมครับ นี่มันทำการ craft ของนะ มันบอกว่าให้ทำการ craft ในส่วนของตัว เดี๋ยวหากันอยู่บนไหนวะ นี่คือตัวนี้ โอเค ทีนี้ครับ เราจะตามล่าเนื้อกันนะครับ จะทำอาหารนะ ตัวไหนวะ โอ้ยนู่นไกลมาก มาครับ เฮ้ย อย่าว่ายหนีเร็วขนาดนั้นดิ ออกซิเจนจะหมดแล้ว เหลือครึ่งเดียว <laughs> มาให้จับหน่อยได้ไหม <laughs> เฮ้ย
Oxygen.
ขอจับหน่อยได้ไหม เอ้ย ได้แล้ว โอ้ยมืดแล้วอ่ะ โอ้ยห่างยานเราโคตรไกลเลยนะ ถามว่าโอเคไหมเกมโอเคเลยนะครับ FPS 60 นะ มันเปิด 120 แล้วนี่ว่ะ ผมเปิด 120 แล้ว limit อยู่ได้ที่ 60 นะครับ นิ่งๆที่ 60 นะ จริงๆ มือถือเรารองรับ 120 นะ
No flashlight.
No flashlight โอเค เดี๋ยวเราไปที่ยานครับ โอ้โห นี่ขนาดเร็วนะ ไปแบบโคตรไกลเลยท่านผู้ชมครับ มา โอเค มาตอนนี้ทำการ craft อาหารนะครับ เราจะใช้ตัวนี้ ทำการกินนะครับ craft ในส่วนของตัวแฟต อยู่เมนูไหนเอ่ย นี่ ขาดแบตเตอรี่ ขาดตัวแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็ตัวนี้กระจก โหต้องไปหา item ก่อนถึงจะ craft ได้นะนี่ท่านผู้ชมครับ ตอนกลางวันแล้วนะครับ เดี๋ยวลองเข้าไปหาในส่วนของตัว item นะครับ นี่ครับ น่าจะเป็น item แบบนี้นะ เราถึงจะ craft ในส่วนของตัว flashlight ได้นะครับ โอเค พอไหมเนี่ย อะไรไม่รู้เก็บไปก่อน
Oxygen.
รีบขึ้นเลย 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 ขึ้นเลย ขึ้นเลย ทันไหมเนี่ย ทันไหมเนี่ย ทันไหม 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 ปึ๊บ โอเค แต่ในความเป็นจริงเราดำน้ำเราขึ้นแบบนี้มาได้อีกใช่ไหม เดี๋ยวเราเก็บไปก่อน เพื่อแบบความปลอดภัยก็คือเก็บไปเยอะๆเลยนะครับ จะได้แบบไม่ต้องลงมาอีก โอเครีบขึ้นครับ นี่ครับขึ้นแล้ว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 โอเค ยานเราอยู่นี่นะครับ นี่ เรียกเรือได้ไหมมันดูแบบไฮเทคมากเลย โอเคกลับเข้ามานะครับทำการ craft ครับ เราต้อง craft อันไหนเอ่ย อันนี้นะครับใช้แบตเตอรี่นะครับแล้วก็ตัวนี้ ก็แบตเตอรี่ ไททัน2แล้วแบตเตอรี่ครับ ก็ craft ได้ละ นี่ทำการ craft ได้แล้วนะครับ อัปเกรดในส่วนของตัวออกซิเจนแทงค์ อ๋อนี่ไง ไอตัวนี้อีกแล้วนะครับ ทำการอัปเกรด ดีนะเอาของลงมา เยอะเลย โอเค เอาโยนใส่ลงไปแล้วมันหายไปเลยเหรอ ก็เนี่ยอัปเกรดแล้วเลเวล1ละ ต้องอัปเกรดอีกเหรอ เราอัปเกรดไปรอบหนึ่งแล้วนะ นี่ก็จะเป็นระบบตัวเกมนะครับที่น่าสนใจนะก็มีการ craft ของนะครับเดี๋ยวมันจะเพิ่ม ต่างๆไปอีกนะครับมันจะเป็นเหมือนเกมเอาชีวิตรอดใต้น้ำมากกว่านะหาทรัพยากรใต้น้ำเลยนั่นเองท่านผู้ชมครับ ส่วนอื่นๆก็จะมีการอัปเกรดนะครับที่เราสามารถอัปเกรดได้นะเราต้องมาอัพตรงนี้นะครับใช้ ตัวนี้นะครับไทเทเนียมแล้วเราที่เราไปอัพตัวนู้นนะครับไป craft ใหม่ โอ้ my god นี่ครับ ผมไม่รู้ว่าจะมีสิ่งมีชีวิตแปลกประหลาดที่แบบเราจะสู้ได้ไหมก็น่าจะเป็นพวกนี้นะ น่าจะเป็นพวกนี้นะครับ นี่ก็มีของให้เราฟาร์มนู่นนี่นั่นนะครับถือว่าเป็นอีกเกมนึงที่น่าสนใจนะแล้วสิ่งสำคัญคือมันเล่นออฟไลน์ด้วยนะครับวันนี้ฝากท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้เราพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ